ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม เป็นวันที่คุณอาจรู้สึกหนัก และเครียดมากกว่าปกติ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณกำลังทำมุมตึงเครียดกับดาวดวงอื่น ทำให้คุณต้องแบกรับภาระหนัก อุปสรรคเก่าๆอาจย้อนกลับมา หรือรู้สึกว่าถูกกดดันจากรอบด้าน วันนี้จึงเป็นวันที่ดีสำหรับการอดทน การสะสางงานเก่า ที่ต้องใช้ความพยายามสูง และไม่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การงาน งานหนัก งานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงจะถาโถมเข้ามา โปรเจกต์ที่ทำอาจพบอุปสรรค หรือความล่าช้าที่ต้องแก้ไข การประสานงานกับผู้ใหญ่ หรือหน่วยงานราชการจะติดขัด การนำเสนอไอเดียอาจถูกมองว่ายังไม่รอบคอบพอ การสอบสัมภาษณ์ต้องแสดงความอดทนและความมุ่งมั่นให้มาก งานเสริมยังไม่ควรเริ่ม การเงิน อยู่ในภาวะตึงเครียด เงินฝืด รายรับไม่เป็นไปตามคาด แต่อาจมีรายจ่ายเก่าๆ หรือหนี้สินที่ต้องกลับมาชำระ การเจรจาผลประโยชน์ หรือธุรกิจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะสำเร็จ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะในอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนระยะยาว ความรัก คนโสด ยังไม่ใช่วันที่ดีสำหรับความรัก คนที่เข้ามาอาจมีภาระหนัก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เครียด ไม่ผ่อนคลาย หรืออาจเจอคนรักเก่ากลับมาในจังหวะที่ไม่ดีนัก คนมีคู่ บรรยากาศในความสัมพันธ์ค่อนข้างตึงเครียด ต่างคนต่างมีภาระของตัวเองจนละเลยกัน หรืออาจมีเรื่องเก่าๆมาเป็นประเด็นให้ต้องถกเถียงกัน ควรระวังเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวของทั้งสองฝ่าย สุขภาพ กาย ระวังโรคเก่ากำเริบ โดยเฉพาะโรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อเข่า หลัง หรืออาการออฟฟิศซินโดรม ร่างกายอ่อนเพลียมาก ต้องการการพักผ่อน ใจ จิตใจหดหู่เศร้าหมองง่าย คิดมาก กังวลใจในภาระที่แบกรับ รู้สึกโดดเดี่ยวหรือแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมคือ อุปสรรคคือภาระหนัก ความล่าช้า และปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ความอดทนของคุณจะถูกทดสอบอย่างหนักในวันนี้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน อดทน และค่อยๆทำไปทีละขั้น อย่าวิตกกังวลกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง โฟกัสกับงานตรงหน้าทีละชิ้น หากหนักเกินไป ให้ร้องขอความช่วยเหลือ อย่าแบกไว้คนเดียว การเงิน จัดลำดับความสำคัญของหนี้สิน หรือรายจ่ายที่จำเป็นก่อน งดการก่อหนี้ใหม่ทุกชนิดโดยเด็ดขาด ความรัก พยายามหาเวลาพักผ่อนร่วมกัน แม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม หรืออย่างน้อยก็แค่ส่งกำลังใจให้กัน จะช่วยให้ผ่านพ้นวันหนักนี้ไปได้